อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับครูทรงนะคะ ในวิชาภาษาไทย ในหน่วยที่ หก นะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้นั่นก็คือ ควบกล้ำคำที่มี รอ ลอ วอ นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะคะ อ่า ทีนี้ดูนะคะว่า คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็จะแบ่งออกมา ก็คือเป็นควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้นะคะ ควบกล้ำแท้ อ่าก็จะมีควบรอ เช่นกรอ ขอรอ คอรอ ตรอ ทรอ ปรอ พรอ ควบลอ ก็จะมีกลอ ขอลอ คอลอ ปลอ ผอลอ พอลอ ควบวอ ก็จะมีกว ขว และก็ควนะคะ ทีนี้ก็มาดูควบกล้ำไม่แท้ ก็จะออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรก แล้วก็ออกเสียงทรอเป็นเสียงโซนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียน คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือเราจะเรียนควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมาดูความหมายกันก่อนนะคะ ว่าคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน ซึ่งจะแบ่งเป็นสองชนิด นั่นก็คือ คำควบกล้ำแท้ อย่างที่แผนผังการเรียนรู้ตะกี้นะคะ และ คำควบกล้ำไม่แท้ ทีนี้เราจะเรียนวันนี้ก็คือคำควบกล้ำแท้กันก่อน ทีนี้เราก็มาดูความหมายของคำควบกล้ำแท้นะคะว่า คืออะไร คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้น ตัวหน้า ควบกับพยัญชนะรอ ลอ วอ อย่างเช่น กรุยกราย เกลื่อนกลาด กวัดแกว่ง เมื่ออ่านออกเสียงต้องอ่านกรอกลอกวพร้อมกัน ผสมกับสระและเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้า เช่น เช่นมาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่าก็ดูตัวอย่างแรกเป็น รูปอะไรคะ อ่านั่นก็คือ เป็นรูปครอบครัว อ่าอ่านตามด้วยนะคะครอบครัว ครอบครัว ต่อไป ดูรูปภาพที่สองนะคะ อ่ารูปภาพที่สอง นั่นก็คือ เพลิดเพลิน อ่านะคะต่อไปก็รูปภาพที่สาม ภาพที่สามคือ แกว่งไกวนะคะแกว่งไกว ต่อไป ภาพที่สี่ เป็นภาพ ปรอยปรอยนั่นเองค่ะต่อไปภาพที่ห้า เด็กผู้ชายสองคนเป็นยังไงกัน อ่ากลมเกลียวนะคะกลมเกลียว แล้วก็ภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายนะคะอ่าขวักไขว่นั่นเองค่ะ อ่าทีนี้ ก็ให้นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้น ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ดูรูปภาพแรกเป็นภาพอะไรคะนักเรียน อ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถูกต้องค่ะอ่าคือพริก สะกดว่ายังไงคะ อ่าพอรออิ กอ พริก อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอรออิกอพริก อ่าค่ะต่อไปภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ ภาพ เป็นภาพ อ่าอันว่า กล้วยนั่นเอง อ่ะสะกด ว่ายังไงคะ กลออัวยอ กล้วยไม้โท กล้วยอ่าอีกครั้งนะคะ กลออัวยอกล้วย ไม้โท กล้วย อ่าค่ะ ต่อไปภาพ นี้ภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไรคะ อ่าค่ะเป็นภาพ ขวานนั่นเอง อ่าสะกดว่ายังไงคะ ขอวอ อา นอขวานอีกครั้งค่ะ ขอวอ อา นอขวาน อ่า ค่ะ อ่าทีนี้ครูก็มีคำถามอยู่สี่ข้อนะคะ ดูค่ะคำถามแรกคำว่า พริก ที่เราได้อ่านตะกี้นะคะ กล้วย ขวาน มีพยัญชนะต้นกี่ตัว มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะนักเรียน ใครตอบได้เอ่ย อ่าถูกต้องค่ะ มีพยัญชนะ ต้นสองตัว ตัวอะไรบ้างคะพยัญชนะต้นสองตัวตะกี้ อ่าพริกก็คือพอรอ กล้วยก็คือกลอ ขวานก็คือขอวอนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองถามว่าพยัญชนะต้นของคำว่า พริก กล้วย ขวาน ออกเสียงพร้อมกันหรือไม่ ออกเสียงพร้อมกันไหมคะ อ่า คำตอบก็คือออกเสียงพร้อมกัน อ่าพริกกล้วย ขวานอ่าออกเสียงพร้อมกันเลย ต่อไป ข้อสามถามว่า พยัญชนะต้นตัวที่สองมีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง อันไหนคะพยัญชนะต้นตัวที่สองมีตัวอะไรบ้าง ใครตอบได้บ้างเอ่ย ค่ะถูกต้องค่ะ มี รอ ลอวอพยัญชนะตัวที่สองนั่นก็คือรอ ลอ แล้วก็วอ ต่อไปคำถามสุดท้ายข้อที่สี่ถามว่าลักษณะของคำต่างๆเหล่านี้เรียกว่าคำอะไร เราเรียน เกี่ยวกับอะไรเอ่ย วันนี้ครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรคะ ค่ะถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ คำควบกล้ำแท้นั่นเอง อ่า อ่าเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะตะกี้ <coughs> ทีนี้ ก็ ให้นักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยนะคะในหน่วยที่หก หน้า หน้า ห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบสี่เองนะคะ ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยหน่วยที่หกหน้าห้าสิบสาม ถึงหน้าห้าสิบสี่นะคะ หน้าสิบสามถึงหน้าสิบสี่ในเรื่องของที่เราเรียนวันนี้นั่นก็คือคำควบกล้ำแท้ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม ส่งในไลน์ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์